เอาอะไรใช้แปดสี่คูณสิบ bro Here we go ตัว dupe แบบ my G น่าจะสามตัวมั้งสามตัวมั้ง bro Here we go Chat What Chat ไอคอน G O T G bro เวียลา bro Chat เราประเดิมด้วยเวียลา my G ว้าว dude แพ็คแรก my G แพ็คแรกของวัน bro What is that chat <laughs> ไอ้เหี้ยแพ็คแรกกูได้เวียล่าสัตว์อะราคาอะไรไงฝาก W Boy Check out หน่อยนะ my G แปดสี่คูณสิบ let's go bro ฟุตตี้ bro ฟุตตี้แชทวีดิชล่างไหนไม่รู้ โอเคคูลีบอย my G alright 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 chat calm down bro calm down ได้เลยไหมโอเค chat let's go bro อันแรกครับแชทอันแรก bro นะครับผม เก้าสิบหกไอคอนของเราในวันนี้นะครับทุกคน เก้าสิบหกของเราในวันนี้นะ my G Here we go bro Alright Van Nistelrooy love me so bad dude I take that chat for fodder bro ถ้าเกิน เก้าหมื่น คือ W bro น่าจะพอดีคำปะ เจ เอส Park ใช่ไหม That that's พอดีคำใช่ไหม bro เจ เอส Park มัน เจ็ดหมื่น ใช่ไหม bro ถ้าโบนับรวม สาม วันที่ผ่านมาโบก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่า my account is so aura จริงๆโบ โอเคแชทเก้าสิบสองบวกทุกคน ไม่ได้ทำมานานเหมือนกัน my G นะครับผม แต่ว่าแพ็คนี้ทุกคน Let's see what we got มาควินยอร์ด bro โอเคแชทเอาจริงก็ไม่แย่ bro ไม่แย่แต่ไม่ได้ไม่ได้ลง my G แต่ที่เรารู้กัน bro กองหลังที่ no aerial เท่ากับ no aura my G มาควินยอร์ด welcome to the club พี ที จี bro คูลิบารี่เหรอคูลิบารี่ฟุตตี้ bro Oh my god bro Oh my god What happened my G What dude หกแสนโอเค bro That's so cool my G ว้าว Team of the Season ทุกคน เดนมาร์กไดเออร์ ไม่ใช่ ทำไมเข้า เก้าสิบเจ็ด แชท ว้าว ป๊อปปี้ my queen bro เก้าสิบเจ็ด โอ้ bro What a high fodder for me my G เก้าสิบเจ็ดแชทเก้าสิบเจ็ด สองใบ bro Oh my god แชทมี แปดสิบห้า แค่ สอง ใบ bro ว้าว แปดสิบห้าคูณสิบ ทุกคน ทีมทีมทัวร์นาเมนต์ bro มีสิทธิ์จะเป็น มีสิทธิ์จะเป็น เอ็มปัปเป้ bro เอ็มปัปเป้ ไม่เอาเบลลิงแฮม แต่ว่า whatever bro โอ้ มูเซียล่าแชท Oh my god bro และนี่คือ W ครั้งที่สาม my G Let's go จามาเก้าสิบแปดแชท Oh my god bro จามาเก้าสิบแปด Let's freaking go dude แนะนำโปรให้ใช้หน่อยครับ เอ่อ pola แปดแปดแปด exe my G pola แปดแปดแปด exe แชทอยู่ใน Discord my G โหลดได้ bro แชทชา Discord เดี๋ยวผมไปหานะ bro ว้าว lot of icon พี พี อ่ะ bro บรรเลงเลย bro ขอให้ bro โชคดี อันแรกแชทประเดิมด้วย FUT Birthday โกลาโซและ จี โอ ที จี bro นะครับผมโซออร่าซานเชสแชทโซออร่าซานเชสและ ดี ดี เอ ด็อกบาร์ bro ดี ดี เอ ด็อกบาร์ my G บาเลซี่ bro เคิร์ก option นะผม option สอง till I die my G option two till I die ว้าวแชทเอาจริงมันก็ตึบเหมือนกันนะ bro วู้ฮู้ลิเบอรี่และปีเตอร์เช็ค my G และโลท่ายังไม่ดับอยู่เลยบอ bro สู้ๆหน่อยแชทแชทแชทอิชิมาร์กอิชิมาร์ก last last one bro โอ้โหดีฟรายอิชิมาร์ก bro ดีฟราย bro และและเอ่อ promo วาวเดอะชาร์ก bro พอก้อมแก้ม my G สิบสี่ player pick bro กดไลค์ for him แชทฝากกดไลค์ stream หน่อยนะ bro Let's go ไปชุบยินโยเล่นเคมได้ไหมครับ เล่นได้ครับ bro ได้อยู่แล้วครับ มาครับ bro อีกอันหนึ่งเทิร์กลูคูมี่ไหม bro ลูคูมี่ love you so bad one of three ทุกคนเก้าสองบวกเทิร์กโบโบถ้าเกิดโบจะ quick sell โบทำไมโบไม่เลือก rate ที่มันธรรมดาแชท <laughs> ความฝันของเขาคือ บี บี ดี โคนาเต้อะไรพวกนี้ใช่ไหมนี่คือความฝันของของเอ่อปังชุบใช่ไหมที่ทำแพ็คนี้นะจีโบกูตัวโบดีมาโก้มือลื่นดีมาโก้มือลื่นแชทแอนยังไม่มีลิเวอร์พูลให้กับเขาแล้วครับทุกคนผมรู้ว่าความฝันเขาคือ บี บี ดี และโคนาเต้โบและนั่นยังไม่มา my G ยังไม่มาโบ เอาหน่อยเพื่อน moment หนึ่งความเชื่อ มีเฮโลมุดนิโค bro นิโค W แชท This guy get W แล้ว bro นิโค bro นิโคโอเคแชทโอเค นี่คือที่เชิดหน้าชูตา bro นิโคนิโควิลเลียม ว้าวสอง futty bro แต่ก็ too far from W my G เทิร์กเทิร์กเดิร์ดอู้ออสคาร bro มันต้อง W บ้างดีวะทำมาขนาดเนี้ยแบบวินิซิอุสอะไรเงี้ยหรือเอ็มปัปเป้ก็ได้อะผมอยากเห็นเอ็มปัปเป้ใน share play มาก ๆ เลยนะเว้ยทุกคน อันนี้ไอคอนแล้วใช่ปะ Get cook again bro แล้ว bro เลือกเดือนไซยี่ด้วย หมดแล้วเหรอ my G และบอกลาทุกตัว bro ในเดือนสิงหาคม Goodbye แล้วการันตี futty ใช่ไหม my G เก้าสิบสี่คูณสามการันตี futty ทุกคนแพ็คนี้ ขอธงชาติแบบ W bro สเปน ซี เอ็ม มีสิทธิ์เป็นบอลมาติ มันอยู่ Objective นี่หว่า กาบี้เหรอ โอเค bro อย่างน้อยมันก็เกินราคา bro หวังว่า bro จะยังไม่มีนะ ใช่ครับแล้วเขามีแล้ว my G <laughs> แล้วแล้วเขามีแล้ว bro เจ็บปวดว่ะ bro เก้าสี่คูณสามทุกคน Team of the Tournament ทุกคน บราซิล แอล บี เวนเดล เวนเดล แต่ Team of the Tournament มี potential my G เดิร์ดเทิร์ก one of four เก้าสี่บวก my G เปดี้นาตี้นายแต่มัน dupe bro bro ไปลงไอคอนอะไรก่อนไหมผมรอได้ โชคดี dude อ่า ภาพเดิมตลอดเลย bro คริสเตอีริกเซนแชทเก้าสี่คูณสามครับ พี ที จี ทุกคน พี ที จี แต่ตอนเนี้ยลูคูมี่ก่อน เก้าสิบหก มี potential ทุกคน ขอให้ไม่เป็นแยนโอบล็อกนะ Let's go bro คาวาลัสสคีเลียใช่ไหม Alright bro ด้วยราคา พอก้อมแก้ม my G ไฟไฟคาวาลาโดน่า bro quick sell จบ สามใบแต่ก็ลุ้นได้ bro เพิกเก้าสี่คูณสาม bro โอ้โห มาสีขาวแบบนี้วาวเว โอลิเวล่าทุกคนวินิซิอุส can save your life ทุกคน แต่มันเป็นลาบูบู FC my G แต่มันเป็นลาบูบู FC แชทเฮบิโก bro ไอคอนแชทองลีดู oh my god bro so pain Why เอ why ทำไมต้องทำกับเขาแบบนี้ bro ไม่นะ อ่า bro เก้าสิบสี่ไปแล้ว ไปแล้วสี่ bro โอ so pain bro rotation ไหม Let's go bro บูโน่เฟอร์นันดุบ bro แต่มีลูคูมี่ bro เรตติ้งเท่ากันอยู่ bro ถือว่า rate ดีมากเลยนะเว้ยเก้าสิบหก สี่ใบ ซึ่งหาดูได้ยากไหมจี ปกตินี่คือ เก้าสิบสี่จะเป็นซะเยอะนะ bro เก้าสิบสี่คูณสาม bro สีขาวอีกแล้วอ่ะ ถ้าสีขาวไม่ใช่วินินี่จบแล้วนะเว้ย แต่นี่คือโอคาฟอร์ bro โอเคฟอร์เอ็ดทุกคน please วินิซิอุสได้โปรด please วินิซิอุสเมสซี่ก็ได้ มาควินยอร์ด bro กองหลังที่ no aerial ทุกคนก็รู้ดีว่ามันคือ no aura ทุกคนเฮียสมิธดุบว่ะ สมิธขายได้สองเวอร์ชันเหรอ สมิธสมิธเชลซี bro และโอลิเวล่าไหม bro for rating bro เรื่องมูดิดเหรอเฮียโคฟุตตี้การันตี ซี อาร์ เซเว่น เนมา ลาเฟลมาเกสใช่ไหมลาเฟลมาเกส bro โอ้โหเก้าสี่คูณสาม พี ที จี เอ็ม วาย เอ็ม พี ที จี ทุกคน อุรุกวัย ซี บี โอลิเวล่า ไม่ใช่ คิมิเนส เก้าสิบสี่ ทุกคน ผมจำไม่แล้วว่า พี ที จี มีใคร W มั้งเนี่ย สกินเนี่ยใช่ปะเก้าสิบสี่ สามใบ bro เคิร์กพร้อมยัง bro Let's go my G โอ้ จี จี เอ็ม ยู ดูด One of five ครับ แต่วันนี้คือไอคอนก่อน bro เคิร์กเคิร์ก my G get เคิร์ก Moment to shine my G one of five โอ้นาที่นายเปดี้ bro ด้วยความสัตย์จริงใช่มันก็ W แหละแต่แบบใครๆก็มีแล้วใช่ไหม bro เก้าสิบสี่คูณสามครับติ๊บก๊อป เอ็ม วาย เอ็ม ใช่ไหมมีสิทธิ์เป็นโคพาเมอร์ bro มีสิทธิ์เป็นโคพาเมอร์ bro ปิดเลยเหรอ่ะ bro ไม่รอโคพาเมอร์เดินออกมาแทสเตเกน my G เคิร์กหกแสนสองหมื่นห้าพัน coin my G เปิดด้วย Team of the Season ทุกคน นิวยอร์กก็อตแทมแชทวิลเลียม วิลเลียม มีสิทธิ์ที่ เอ็ม วาย เอ็ม อยู่ข้างหลังปะแบบว่าพวก พี ที จี เอ็มบัปเป้อะโอ้ นั่นไงโดส Good Fodder bro โอ bro so pain bro so บูโน่เฟอร์นันด์ด้วย bro so pain my G ขอบคุณมากครับทิปกอฟพาเมอร์และบาสโตนี่ for him my G This guy This time this guy get cook bro โลบอกา bro โลบอกาหกแสนสองหมื่นห้าพัน coin สำหรับ Untouchable bro Good luck chat Good luck นี่คือ passion ในเดือนสิงหาคม bro Team of the Season เป็นการเปิดตัว bro แต่ว่าพวกที่ โอ ที ที มันอยู่ข้างหลังไง โอลิแฟนวัตกิน เจอมาทุกคน ข้างหลังมีลุ้นอยู่ อู้ อู้ เตโอนันเดชแชทหกแสนสองหมื่นห้าพัน coin แล้วเขาได้เตโอโว this guy อี เอ Lover Boy my G ยินดีด้วยดู congrats my G เตโอโบอ่ะกลายสองบวกโบลุ้นเอ็มบัปเป้แชทเอ็มบัปเป้คาเซมิโร่ love you so bad my G คาเซมิโร่ love you so bad อันนี้เก้าสองบวกเหมือนกันทุกคน ว้าว มาเชเต้แชท that's pain the last one เพิกมาโบเพิกเพิกแชทสองล้านสี่แสน coin bro จากผู้ที่เล่น เอส บี ซี ไม่เป็น bro ตอนนี้ เขากลายเป็นผู้ที่มีสองล้านสี่แสน coin my G ท็อปปี้สู้เขาท็อปปี้ท็อปปี้เพื่อซื้อไปชูโบเก้าสี่คูณสามทุกคนเพิก skip pack daily เหรอไอคอนเก้าสิบบวกไหมจี Let's go เพิก Another golf in the chat มีมี potential chat Team of the Tournament bro คาดิโอกลูใช่ปะเอ็มปัปเป้ เบลิงแฮมคูคูเลยา bro ฟูมาแต่ไกลเลย เวรกรรม เปิดตีแชทโอเคเอาจริงก็ ผมเพิ่งรู้ว่าเปิดตีมันมี finesse shot นะเว้ยเอาจริงด้วยความสัตย์จริงผมเพิ่งรู้อีลิกเซน bro แต่ bro ไม่เลือกเหรอ นี่เด็กหงนี่เด็กหงแน่นอนคนนี้ รีบซื้อรีบขายเก้าสี่บวก my G bro ได้ใครมาไว้แซด bro มูนยอสเหรอ พี ที จี อยู่ข้างหลังแชท มัตเชียสนูนเนส bro เก้าสี่สามใบเคิร์กเหลืออีกอันหนึ่งว่ะแปดเจ็ดคูณสองเฮ้ยต้องรีบกลับมาดูเลยกู ฝรั่งเศส ซี บี กูรีบกลับมาดูแพ็คนี้เลย my G เลนาร์โบ เอ็มปาเป้ เบลิงแฮมเกยฮี bro กูรีบกลับมาดูเลย นี่คือทีมของเขาครับ bro เมสซี่ เก้าสิบเก้า กาก้า เก้าสิบเจ็ด นะ ดินโย เก้าสิบแปด เดอปอ เก้าสิบเก้า กุลิก เก้าสิบเจ็ด แฮนเซน เก้าสิบเก้า bro เตโอ เก้าสิบเจ็ด นะ bro ผมไม่รู้ว่า bro จะหาตัวจริงลงทีมได้อีกหรือเปล่าเนี่ย แดดดี้วิดิต bro ผมเซอร์ไพรส์มากที่ bro ไม่มีแดดดี้วิดิต ผมแบบผมแบบเซอร์ไพรส์มากที่โบไม่มีวิดิตไหมจีเว็บแอปตีรี่โบมาแฮทเก้าสิบเก้าเมสซี่รอบที่แล้วนะโบ ถ้าออกเอ็มบัปเป้รอบนี้นะบอกเลย Let's go โบสีขาวแชท <laughs> สีขาว ดูขอบคุณมากครับตีดุฟ for you และนี่คือสิ่งที่เขากำลังจะเป็นโบ และตอนนี้เกมเป็นไรแชท มาแล้วโบ เตโอ รอบที่แล้วและรอบนี้ก็คือ ลุ้นข้างหลังอย่างเดียว my G เพราะ Team of the Season มันกบรัศมีหมดไว้โบ แล้วโบได้เกินมาเก้าสิบสี่ทุกคน รอลุ้นอย่างเดียว ข้างหลัง my G บาสโตนี่ เอาจริง ๆ ก็ได้มานิดนึง นิดหน่อย แต่ว่าข้างหลังโบ แพทแพ็คนี้บักเตโอ my G แพ็คนี้บักเตโอโบรีบ รีบไปเปิดกัน my G อย่าพึ่ง quick sell อย่าพึ่ง ใจเย็น ใจเย็นอย่า หยุดเลยหยุด มึงไป rotation ซะแพทแพ็คนี้บักเตโอโบรีบไป เร็วๆ ดู ไม่ เอาต่อเลยเหรอ ไปชุบ ใจเย็น ไม่ ดูด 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 หยุดไม่อยู่แล้วโบพระหลุดแล้วโบ สายสิญจน์ขาดแล้ว my G สายสิญจน์มันขาดแล้วโบลูดิเกอร์ สายสิญจน์มันขาดแล้วโบ ถ้ามึงได้เตโออีกกูว่าบักแล้วโบ no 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 เตโอแชทแชทจะทำอย่างนั้นเลยกูขอร้องมันเยอะไปเพื่อนจะทำอย่างนั้นเลยโบ บักบักกีมาโชคดีขอให้ได้เตโอโบ ขอร้องละ ขอร้องเอาเตโอไปเลย ขอร้องขอร้อง โบมีแพ็คที่ต้องอันนี้ก่อนปะ quick sell ก่อนปะพวกนายเป็นอะไรกันวะเพื่อน Let's go โบ Team of the Season ประเดิมเหมือนเดิม เบนนาเซอร์ฮะ ไม่ใช่ว่ะ เบนทาเล็บเลยเหรอ โอ้โห rate โคตรต่ำโบมี potential แชทมี potential โบ มี potential โบ มี potential แชทตาลีบาเก้าสี่ มี potential โบ calm down calm down วินิซิอุส Yes yes bro เราต้องการสิ่งนี้ไหมจีวินิซิอุส for him bro ห้า พี พี for him bro ห้า พี พี Daily chat produced by Untouchable bro ประเดิมด้วยคาฟูและปีโล birthday my G whatever you want bro whatever you want chat ขอแค่หนึ่ง W เพื่อเขา bro let's go และปีโล love him so bad my G ปีโล love him so bad bro ไม่ยอมจากไปไหนทุกคน อันที่สามแชทต้องการแค่หนึ่ง W bro ชาวตันแชทโอเค bro โอเค dude let's go bro W right now my G ชาวตัน dude congrats และ ดี ดี เอ ด็อกบาร์หรือเปล่า bro Evo King Ariel God อันสุดท้าย my G แต่ต้องการมากกว่านี้เชื่อฉันเชิกกอมแก้ม my G อย่างไรโบก็ไม่ค่อยขาดทุนไป Congrats Afterlife หกแสนสองหมื่นห้าพัน coin for him bro ลุ้นเหมือนลุ้นเรียงเบอร์อะ bro มันก็ต้อง dupe แล้วดิโอ้ somebody มีเก้าสิบบวก icon bro somebody แชท W wallpaper for him bro จาก MacBook ทุกคน somebody แชท Here we go Get Kirk โบจะเปิดหกแสนสองหมื่นห้าพัน coin จริงเหรอโบไม่เอาหน้าแชทใช่เหรอ โบจะเปิดจริงเหรอ <laughs> อ้าวมา กองเต้เก้าหกเหรอโบไอ้เดินเดินเดินโบเกตคูเออเกตคูโบขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ Let's go โบมันต้องลุ้นข้างหลังอ่ะอันเนี้ยมันต้องลุ้นลุ้นข้างหลังอ่ะโบแล้วมี potential over team of season rate ต่ำมากอ่ะ <laughs> ทำไม rate มันต่ำอย่างเงี้ยโอ้โห untouchable <laughs> เอื้อ